รถไฟรถไฟ ค่ะสวัสดีค่ะจากยายสนชีวิตในฟินแลนด์นะคะพี่น้องค่ะ เมื่อกี้ออกมารถไฟไปก่อนเห็นแต่ เห็นแต่ท้ายขบวนค่ะสวัสดีนะคะมาชมบรรยากาศต่อ ค่ะเดินสักหน่อยไปทะเลสักหน่อยที่ใดได้แป๊บเดียว พายุหิมะมาซะแล้วฝุ่น หนาวมากเลยค่ะ พอดีตกเย็นพอตกเย็นมีแสงแดดอีกตอนเช้าก็ อากาศไม่เป็นใจค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ยายสนก็เลยได้ภาพ ตอนเย็นมาให้พี่ๆน้องๆเนาะค่ะตอนเช้ามีแสงแดดว่าจะออกไปหาถ่ายภาพสวยๆงามๆมาฝากพี่ฝากน้องสักหน่อย ด้านมี พายุหิมะเป็นฝุ่นมาเลยค่ะเป็นฝุ่นเป็นละอองมาเลยแต่ตอนนี้พอตกเย็นมีแสงแดดอีกแล้วค่ะ มีแสงแดดเอามาดูอันนี้ยังไม่หยดยังไม่หายเลยค่ะ ไอ้น้ำแข็งหยดยังไม่ยังไม่ยังไม่หมดเลย น้ำแข็งหยดยังไม่หมดเลยค่ะเห็นไหมคะ น้ำแข็งหยดยังไม่หมดแล้วเที่ยวที่แล้วยายสนก็ได้ ถ่ายไปให้ดูแล้วนะคะเนาะ อันนี้ยังไม่หยดหมดเลยค่ะ ลมมากเลยค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยยายสนจะล้ม พายุแรงมากอุ้ย ยืนก็แทบจะไม่อยู่พี่น้องค่ะ เห็นไหมนู่นฝุ่นพายุ ไงง่องไงง่องค่ะไงง่อง โอ้โหหมุนไปเลย ลมมาแต่ละทีฝุ่นหิมะไงง่องเลยค่ะ มันหมุนมาแต่ละหมุนดิโอ้โหเหมือนบ้านเราอะเหมือนพายุที่ว่าหมุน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 แล้วเอาฝุ่นเป็นทรายแดงขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันหมุนมาแต่ละทีฝุ่นหิมะกลุบเลยไงง่องไงง่องเลยค่ะ ค่ะวันนี้มาดูไงง่องกับยายสนนะคะเนาะเดี๋ยวให้ยายสนจะส่องให้ดูละมันจะหมุนมาแต่ละทีเนาะบนยอดไม้มันจะมาเป็นร่องๆนะคะเนาะ มันจะมาเป็นชุดๆ มันจะหมุนไปเป็นที่ที่ หนาวค่ะวันนี้หนาวค่ะหนาวมากเลยค่ะ หนาวลมมากเลยค่ะ โอ้โหวันนี้ นี่แหละค่ะบรรยากาศยามเย็นค่ะบรรยากาศยามเย็น เมื่อเช้ามีแสงแดดตอนเย็นก็ตบท้ายมีแสงแดดด้วยตอนเย็นเนาะค่ะเนาะ ตื่นขึ้นมาเห็นแสงแดดพอ ตกเย็นก็เห็นแสงแดดแต่ตอนกลางวันไม่รู้แสงแดดหายไปไหน มีแต่ลมพายุหมุนมาเป็นหิมะฝุ่นกรุ๊บเลย อันนี้ก็เป็นรถลากค่ะรถลากบ้านเขาจะเป็นอย่างกันนี้เขามีไฟนะมีไฟท้ายมีอะไรหมดนะคะพี่น้องค่ะมีไฟท้ายมีอะไรหมดมีทะเบียนด้วยนะคะ รถลากที่นี่จะมีทะเบียนแล้วเขาจะต่อ เขาจะต่อพวกไฟพวกอะไรไปด้วยนะคะเดี๋ยวยายสนถ่ายให้ดูอันนี้ก็เอาไว้ ลากฟืนเอาไว้ใช้จิปาถะอะไรหลายๆอย่างนะคะเนาะพี่น้องค่ะ เห็นไหมที่ต่อไฟของเขาเดี๋ยวยายสนจะให้ดูอันนี้ก็ที่ จะมีปลั๊กไฟต่อของเขา พอแล้วก็ไปเกี่ยวกับเอ ท้ายรถของเราเนาะ ที่ท้ายรถของเราก็จะมีที่เกี่ยวแล้วทีนี้ก็จะมีสายไฟค่ะสายไฟเสียบต่อไปแล้วที่ทีนี้ท้าย ท้ายรถลากนี่ก็จะมีไฟนะคะ ที่นี่เขาทำอะไรเขาก็จะทำมา สมบูรณ์มากค่ะสมบูรณ์มากเลยค่ะ หิมะกองเท่าภูเขาเหล่ากานะพี่น้องเอ้ย โอ้ยยายสนหนาวมือ ลมมากค่ะลมมากมือแข็งหมดแล้วค่ะ บนหลังคาก็ยังไม่ย้อยหมดนะคะเนาะ คลิปที่แล้วยายสนก็ได้ถ่ายทำไปให้ดูแล้วนะคะเนาะอันนั้นเป็นจะยกลงมายาวมากที่ไหลมาจากหลังคาเนาะค่ะ อันนี้เห็นไหมคะกองหิมะกองเบลเลอร์เบล่า แล้วเมื่อไหร่มันจะละลายพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋านู่นแหละปลายเดือนเมษาถึงจะหมด ที่บ้านเราก็ร้อนตับจะแตกแต่ที่นี่เนาะพี่น้องจ๋า ก็หนาวจนหาทิพย์อยู่ไม่มีค่ะ ยายสนเป็นอาทิตย์ไม่ออกจากบ้านก็มีหนาวมาก วันนี้ว่าจะออกสักหน่อยก็ดันลมมาอีกค่ะลมมากเลยค่ะ เสียงโอ้โหมันหมุนมาแต่ละทีพี่น้องคะเดี๋ยว อันนี้ก็เห็นไหมคะยายสนนั่งก็พอดีเลยค่ะกับกับถ้าลุยไปก็นู่นแหละค่ะเคียงนี่แหละค่ะถ้าถ้ายายสนลุยไปก็เคียงนี้แหละค่ะเนาะที่ลานบ้านยายสนเนาะค่ะเนาะ ก็ถึงขาช่วงนี้แหละค่ะเลยหัวเข่าไปเลยค่ะ เดี๋ยวยายสนจะถ่ายให้ดูนิดนึง ขาวโพลนไปหมดค่ะมองไปทางไหนก็ขาวโพลนไปหมดมีแต่หิมะค่ะพี่น้องค่ะ ดูค่ะ ดูช่วงลานบ้านยายสนค่ะ ที่ลานบ้านยายสนจะเป็นลักษณะนี้ค่ะตอนนี้ แต่พอหน้าร้อนนะคะ จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งตอนนี้ก็สวยงามขาวโพลนค่ะ ขาวโพลนค่ะ คลิปนี้ขาวโพลนไปหมดค่ะ ดูค่ะ ช่วงนี้เป็นแปลงผักยายสนค่ะ ช่วงนี้เป็นแปลงผักยายสน หิมะเคียง เก็บถึงเอวนะคะ พี่น้องค่ะ เพราะว่ามันเป็นที่โล่งค่ะ มันเป็นที่โล่งมันก็เลย เยอะค่ะ มาเก็บภาพเอาไว้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณนะคะ พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนที่ได้เข้ามาชมในสวนชีวิตในฟินแลนด์จนจบคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนได้ทำในคลิปหน้าต่อๆไปด้วยนะคะ ตอนนี้ยายสนก็อยู่กับความหนาวอยู่กับความหนาวค่ะ เห็นไหมจับขนาดยายสนถือไอ้ ไอ้นี่มันยังปลิวพัด ยุบยับยับยับเลยค่ะ ค่ะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ พี่ๆน้องๆที่เข้ามาชมยายสนชีวิตในฟินแลนด์จนจบคลิปนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ